พอเราเป็น global company อะค่ะ โอกาสในการจะเจริญเติบโตในเรื่องของอาชีพการงานก็จะมีความหลากหลายนะคะ ไม่ได้มี limit อยู่แค่ที่ในประเทศไทยอย่างเดียว
อืม
เรามีเอ่อ location ที่ทั่วโลกและโดยเฉพาะแค่ในเอเชียเองเนี่ยเราก็มีประมาณมากกว่า แปด ออฟฟิศในเอเชียนะคะ
อืม ก็ encourage culture นี้ในการที่ให้คนออกไปศึกษาพฤติกรรมผู้บริโภคข้างนอก มากกว่าใช้เวลาอยู่ในออฟฟิศอย่างเดียวค่ะ
เราเชื่อในพฤติกรรม เจ็ด อย่างนะคะที่เราจะ encourage ให้กับพนักงานของเราอะได้แสดงออกทางพฤติกรรมนั้นๆนะคะ ก็ เจ็ด อย่างนั้นเนี่ยเราเรียกว่า PepsiCo Ways
ค่ะ
เรามีวิธีการบริหารคนยังไงบ้างให้แคมเปญของเราทุกอย่างปังตลอดเวลาครับ
หนึ่งใน PepsiCo Way เราคือเรื่อง consumer centric เราจะ encourage น้องในทีมเราค่ะ ให้ออกไปใช้เวลากับผู้บริโภคข้างนอกมากขึ้น ทั้งเป็นในเรื่องของการไปสังเกต behavior ของ consumer นะคะ ในแง่ของการ consumption การกิน snack ต่างๆ เพื่อจับเทรนด์หรือว่าการลองไป observe ตามช่องทางการขายต่างๆ ตาม channel ต่างๆ มากกว่าใช้เวลาอยู่ในออฟฟิศอย่างเดียวค่ะ
ตอนที่คุณแป้งสนุกมากนะครับ ได้แบบว่าไปแบบสังเกตผู้บริโภคซื้ออะไรนะชอบแบบไหนได้ว่าเก็บข้อมูล Data มาทำงานต่อ
ค่ะ ใช่เพราะว่าจริงๆเราเองก็เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเราหรือว่าเป็นครอบครัวเราก็เป็นผู้บริโภคเหมือนกัน
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
พอเราเป็น global company อะค่ะ โอกาสในการจะเจริญเติบโตในเรื่องของอาชีพการงานก็จะมีความหลากหลายนะคะ ไม่ได้มี limit อยู่แค่ที่ในประเทศไทยอย่างเดียว
อืม
เรามีเอ่อ location ที่ทั่วโลกและโดยเฉพาะแค่ในเอเชียเองเนี่ยเราก็มีประมาณมากกว่า แปด ออฟฟิศในเอเชียนะคะ
อืม
ดังนั้นน่ะตัวเนื้องานเองไม่ว่าเราจะอยู่ที่นี่หรือว่าไปทำให้กับ location อื่น เราก็สามารถที่ใช้ประสบการณ์ของเราไป add value แล้วก็ได้ learn culture learn new things จากที่อื่นด้วย เราเชื่อในพฤติกรรม เจ็ด อย่างนะคะที่เราจะ encourage ให้กับพนักงานของเราอะได้แสดงออกทางพฤติกรรมนั้นๆนะคะ ก็ เจ็ด อย่างนั้นเนี่ยเราเรียกว่า PepsiCo Ways เรา encourage ให้ทุกคนจดจำและประพฤติปฏิบัติตั้งแต่
อืม
day one ที่เข้ามา on board เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้ว training program การฝึกอบรมต่างๆมันก็จะถูกต่อยอดเพื่อขยายพฤติกรรมตรงนี้
อืม
อืม
ให้ทุกคนมีความเข้มแข็งมากขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่ว่าเอาเป็นมาเป็นป้าย หรือว่าพูดว่าเป็นพฤติกรรมที่อยากให้ทำ
อ่าอ่ามาท่องกัน
อืม
มันเหมือนเป็น ecosystem คือ reinforcement system มากกว่านะคะ มันเลยทำให้เราเชื่อได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เอามาใช้จริงทำจริง
อืม อยากถามพี่โน้ตครับเมื่อกี้พี่โน้ตบอกว่าเรามีให้คนแบบว่าไปจอยที่ต่างๆในเอเชียของบ้านเราด้วยอย่างเงี้ย feedback ของของของพนักงานเราที่ไปจอยแต่ละที่เป็นยังไงบ้างครับ
ในเรื่องของการที่เรามี job opportunity ตรงไหนที่เช่นเป็น job ที่เปิดใหม่ หรือว่ามีคน resign ไป มันก็เลยทำให้เราต้องมีคนไป fill in แทนอย่างเงี้ยนะคะ feedback ที่ได้หลากหลายนะคะ ก็จะมีทั้งในเรื่องของอ่ะถ้าเป็น young gen หน่อย เขาก็จะรู้สึกว่าเขาได้ไปมีประสบการณ์ใหม่ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างได้เรียนรู้
อืม
culture เป็นต้น คนที่อาจจะในเรื่องของประสบการณ์ senior ขึ้นมานิดนึง ไปอยู่ตรงนั้นได้มีโอกาสได้คุมทีมของคนที่มีความหลากหลายทั้งอายุเชื้อชาติภาษาก็เป็น
อืม
challenge อีกแบบหนึ่งที่ทำให้ critical experience เนี่ยได้ ขยายเติบโตมากขึ้น ไป add value แล้วก็ได้ learn culture learn new things จากที่อื่นด้วย